สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูเพชรแท้ ประดับด้วยเพชรเกสรและเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์รวมหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ด ศูนย์จุดเก้าแปด กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดหกเจ็ด กรัม ความยาว สองจุดหก เซนติเมตร หน้ากว้าง แปด มิลลิเมตร ราคา สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ เป็นต่างหูตุ้งติ้งระย้าสวยงามครับ ด้านล่างเลือกใช้เป็นเพชรเหลี่ยมแทปเปอร์ ส่วนด้านบนจะมีโอลิงนะครับ ล้อมเพชรเกสร เพชรอยู่ในช่วงน้ำขาวครับ น้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวก เป็นเพชรงานใหม่เกรดเบลเยียมทุกเม็ดครับ ด้านล่างจะเป็นทรงหยดน้ำนะครับ หมายถึงตัวเรือนครับ ส่วนงานแป้นและเข็มเป็นงานแป้นเดิมทุกอย่างเข็มเดิมครับ แป้นหนาใช้ได้ ให้ชมทั้งสองข้างครับ ชิ้นงานนี้เพชรขาวเหมือนกันหมดครับ ไม่มีเม็ดไหนนวลหรือเหลืองนะครับ เป็นเพชรงานใหม่ด้วยกันทั้งสองข้างครับ ถ้าพี่ๆไม่ชอบ yellow gold สามารถสั่งชุบ white gold ได้ งานชุบทำให้ฟรีครับ งานแป้นและเข็มเป็นงานแป้นเดิมเข็มเดิมทุกอย่างทั้งสองข้างครับ ให้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญสิบนะครับ ความยาวคือ สองจุดหก เซนติเมตร หน้ากว้าง แปด มิลลิเมตรครับ และจะวัดขนาดให้ชมคร่าวๆนะครับ อาจมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ แล้วแต่ไม้บรรทัดพี่ๆนะครับ น้ำหนักถือว่ากำลังพอดีครับ สามจุดหกเจ็ด กรัม เป็นงานทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบแปด เค ครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่สบายใจนะครับ สามารถขอออกใบเซอร์ได้ครับ ยินดีจัดการให้ครับ ใบเล็กเป็นแค่ ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาท มาเป็นเล่มครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้ เพชรธรรมชาติ และงานตัวเรือนทองคำครับ ที่ร้านขายแต่ของแท้ เพชรแท้ พลอยแท้ งานธรรมชาติหมด และงานตัวเรือนทองคำนะครับ สามารถตรวจสอบได้หมดยินดีครับ ใช้งานหมดแล้วสามารถนำมาขายคืนได้ เปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ขอแค่เพชรอยู่ครบ ตัวเรือนไม่บิดเบี้ยวมากเกินไป ยินดีรับคืนหมดครับ เลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับ ยังไม่พร้อมวันนี้สามารถมัดจำติดจองนานได้ครับ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ช่วยหมดทุกเคสนะครับ สามารถนัดรับไปที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ